กับทางด้านของเชลค่ะ ล่าสุดมีประเด็นนะคะที่มันเป็นคดีที่ฟ้องร้องกันมาตั้งแต่ปี หกสอง นะคะ กลุ่มที่อนุรักษ์ธรรมชาติเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Friends of Earth หรือ Greenpeace เขาไปเรียกร้องว่ากิจกรรมของเชลเนี่ยมันส่งผลกระทบให้โลกมันร้อนขึ้น เกี่ยวกับการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์และล่าสุดเนี่ยนะคะศาลเนเธอร์แลนด์ก็ตัดสินออกมาค่ะว่าให้ Royal Dutch Shell นะคะซึ่งเป็นบริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่ต้องลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม จากระดับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งตัวเลขนี้เนี่ยมากกว่าเป้าหมายปัจจุบันของบริษัทที่ตั้งไว้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะว่าต้องเกิดขึ้นไปในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม คือขยับขึ้นจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม การฟ้องร้องคดีนี้เกิดขึ้นในเดือนเมษายนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ กลุ่มนักเคลื่อนไหว เจ็ด กลุ่ม ซึ่งรวมไปถึง Friends of the Earth นะคะ แล้วก็ Greenpeace ในนามของพลเมืองชาวดัตช์ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อย คน เขาบอกว่ารูปแบบธุรกิจของเชลเนี่ยมันเป็นอันตรายต่อสิทธิมนุษยชนและชีวิต เพราะมันคุกคามต่อเป้าหมายที่ระบุไว้ในข้อตกลงปารีส ซึ่งเป้าหมายด้านสภาพภูมิอากาศปัจจุบันของเชลเนี่ยระบุว่าบริษัทตั้งเป้าที่จะปล่อยมลพิษสุทธินะคะเป็นศูนย์ภายในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม และลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด โฆษกของเชลค่ะบอกว่า บริษัทเนี่ยคาดหวังอย่างเต็มที่เลยว่าจะอุทธรณ์คำตัดสินของศาลได้ แล้วก็บอกว่าบริษัทเนี่ยกำลังลงทุนในพลังงานคาร์บอนต่ำ รวมไปถึงการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าไฮโดรเจน พลังงานหมุนเวียน แล้วก็เชื้อเพลิงชีวภาพ ซึ่งมันมีมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐ การพิจารณาคดีครั้งนี้ถือว่าสำคัญนะคะ มันก็เกิดขึ้นในช่วงที่ผู้ปล่อยก๊าซคาร์บอนรายใหญ่ทั่วโลกเนี่ยอยู่ภายใต้แรงกดดันในการกำหนดเป้าหมายการปล่อยมลพิษในระยะสั้น ระยะกลาง แล้วก็ยาวว่ามันจะต้องสอดคล้องกับข้อตกลงปารีสว่าด้วยเรื่องการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ คือสาระสำคัญของข้อตกลงปารีสเนี่ยซึ่งมันลงนามไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ในครั้งนั้นเนี่ยมี หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ประเทศ จะต้องนะคะมีการควบคุมการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกให้ต่ำกว่า สอง องศาเซลเซียส เมื่อเทียบกับยุคก่อนอุตสาหกรรม และขณะเดียวกันก็กำหนดเป้าหมายที่สูงขึ้นควบคู่ไปด้วยว่าจะต้องพยายามรักษาการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกให้น้อยลงไปอีก ไปจนถึงต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสนั่นเองค่ะ ก็คือโลกของเรามันร้อนขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ ก็ไม่ควรจะให้มันร้อนขึ้นเร็วจนเกินไป ก็ต้องร่วมแรงร่วมใจกัน
ขอบคุณสำหรับการติดตาม TNN ช่อง สิบหก นะคะ และก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอีกเพียบเลยค่ะ และถ้าไม่อยากพลาดการติดตามแบบสดๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามที่ Facebook TNN Live ค่ะ หรือง่ายๆนะคะ กดตามลิงก์ที่ขึ้นตรงนี้เลยค่ะ